สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 นะคะสำหรับชั่วโมงนี้เราก็ยังอยู่ในความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตอยู่นะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดต่อกันเลยค่ะลูก แบบฝึกหัดกิจกรรมหนูตอบได้หน้า 39 นะคะ คุณครูจะพาทำเลยนะลูกนะ หนูตอบได้นะคะ ข้อ 1 กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชคืออะไร และมีความสำคัญต่อพืชอย่างไรนะคะ กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชก็คือการสร้างอาหารของพืชนั่นเองใช่ไหมคะ ซึ่งมีความสำคัญต่อพืช เพราะว่าอาหารที่พืชสร้างขึ้นจะถูกลำเลียงไป เลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ เขียนอธิบายประกอบแผนภาพกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช ดูนะคะ ข้อที่ 1เริ่มเลยนะคะ ข้อที่ 1 คืออะไรก็คือรากนั่นเองนะคะ รากก็จะดูดน้ำจากดิน ขึ้นสู่ลำต้นไป ที่ใบนะคะ โดยผ่านทางท่อลำเลียงน้ำนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ก็คือ พืชดูดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าทางปากใบนะคะ ต่อไปอันที่ 3 นะคะ แสงจากดวงอาทิตย์ ถูกคลอโรฟิลในพืช ดูดกลืนนะคะ มาตอนที่ 4 ก็คือ พืชคายแก๊ส ออกซิเจนออกทางปากใบนะคะ ต่อไป 5 อาหารที่พืชสร้างจากใบจะถูกลำเลียงไปตามท่อลำเลียงอาหารเพื่อนำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชและสะสมไว้ในรูปของแป้งนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นักเรียนคิดว่า ระหว่างต้นมะพร้าวกับต้นกล้วย พืชชนิดใดสามารถเกิด กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงได้ดีกว่ากันเพราะอะไรนะคะ ให้นักเรียนเลือกตอบข้อใดข้อหนึ่งมาเลยนะคะ ข้อที่ 1ถ้าใครตอบต้นมะพร้าวเพราะ ใบสีเขียว มากกว่าใบกล้วย จึงมีคลอโรฟิลมาก ทำให้ดูดกลืนพลังงานจากแสงอาทิตย์เข้ามาใช้เป็นพลังงาน ใช้เป็นแหล่งพลังงานในการสังเคราะห์ด้วยแสงได้ดี ต้นกล้วยก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะ มีใบสีเขียวและมีขนาดใหญ่กว่าใบมะพร้าว จึงอาจ ได้รับแสงอาทิตย์มากกว่า ซึ่งมีผลทำให้ดูดกลืนแสงอาทิตย์ได้มากกว่าใบมะพร้าว จึงทำให้เกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงได้ดีนะคะสำหรับชั่วโมงนี้เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วก็ให้ส่ง ลงในอัลบั้มส่งงานเลยนะคะ สวัสดีค่ะ